สวัสดีค่ะ กุ้งค่ะจากเพจบ้านและที่ดินนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งพามาอัปเดตหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ
ที่นี่บ้านสวนคลอง สิบสี่ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ และด้านขวามือนี้ก็จะเป็นทางออกค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะ เราก็จะเจอกับแปลงแรกนะคะ ก็คือแปลงโซน C นะคะ แล้วจะต่อด้วยโซน B และโซน A ซึ่งเรากำลังจะเปิดให้ลูกค้าเข้าชมพื้นที่นะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ และเราจะเปิดขายในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า และเรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะคะ ในวันเปิดโครงการ คือวันที่ ยี่สิบเก้า สำหรับลูกค้าที่เข้าชมและจองทำสัญญานะคะ จาก หนึ่งแสน บาท ลดเหลือเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ จาก หนึ่งแสน บาท ลดเหลือเพียง ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงนะคะ เริ่มต้นตารางวาละ สี่พันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ เนื้อที่ต่อแปลงนะคะ อยู่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ถึง สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวาค่ะ เราเปิดเพียงแค่ สอง โซนเท่านั้นนะคะ ก็คือโซน A และโซน B ซึ่งมีเพียงแค่ สิบหก แปลงเท่านั้นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าแปลงนะคะ โซน A ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจพื้นที่แนวสวนเกษตร แปลงพรีเมียมนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ มีความพร้อมทั้งโรงเรียน วิทยาลัย ด้านการแพทย์และการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ สอง กิโลเท่านั้นเองค่ะ ถ้าท่านใดสนใจรีบคลิกลิงก์เลยนะคะ เข้ากลุ่มกุ้งที่ดินสวยสดผ่อน เพื่อรับข้อมูลก่อนใครเลยนะคะ หรือโทรหากุ้งเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด สี่ สาม สอง ห้า กุ้งค่ะ แล้วพบกันนะคะ